สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมชาร์กนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เป็น พี ร้อย นั่นก็คือคิซึกินะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแจกฟรีที่ใครๆก็สามารถหามาได้นะครับ น่าจะมีในด่าน stage พิเศษนะ จะเป็นด่านพวกนี้นะ แล้วสามารถได้ตัวละครนี้มาง่ายๆเลยแค่เล่นด่าน แต่แล้วแต่ดวงนะว่าเราจะได้มากได้น้อย เกียร์ที่ผมใส่ให้คิซึกิก็จะมีประมาณนี้นะ มันเป็นตัวไหวพริบผมก็เลยใส่ครีมเลโอนาร์ดให้มัน แล้วก็มีรองเท้า แล้วก็มีกระดิ่ง เดี๋ยวเราลองมาอ่าน skill ตัวมันก่อนนะ skill แรกอิดบล็อก สร้างความเสียหาย สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ลดพลังป้องกันกายภาพศัตรู แล้วก็ลดพลังป้องกันเวทของศัตรู ก็สมกับเป็น พี ร้อยดีเนาะ สร้างความเสียหาย สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่ ทำให้ศัตรูชะงัก แล้วก็ลดการหลบทักษะของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้ถือว่าดีนะเนี่ย แล้ว skill hyper มันโชคดีมีชัยน้ำ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับว่ามันทำอะไรได้ เพื่อนๆลองมาบอกกันได้ในคอมเมนต์นะสำหรับด่านแรกที่ผมจะเอาไป test ก็คือด่าน สามร้อยเก้าสิบหก นะ เราจะสามารถเห็นได้ชัดเลยว่าตัวนี้จะมี damage เท่าไหร่ เดี๋ยวเราปิด auto ก่อนนะ เดี๋ยวรอบอสมา ไม่ค่อย buff นะตัวนี้ เดินออกมาเลย โอ้โห ก็สมเป็น พี ร้อยดี เอาปืนมายิงด้วย บางมากเลยนะตัวเนี้ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราลองไป test ใน พี วี พี กันเลยดีกว่า ตัวแรกที่ผมจะ test นั่นก็คือเลมนะ มาถึงตัวแรกก็เจอบอสเลย แต่เราลองเอาไปดูนะ มันแพ้ธาตุกัน อาจจะมีโอกาสชนะบ้าง ไปแล้วนะ ดูซิว่าจะไหวไหม ฮะ แค่ โอ้โห โอ้คว้าอิดออกมาลูก โอ้โห ไม่ไหวนะ ตัวนี้มันบอสแมปเกิน เลม ไม่ล้มไม่สะเทือนไม่อะไรเลย โอ้โห ก็ตัวพีร้อยเนาะ เอาอะไรกับมันมาก ก็แพ้ไปนะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวต่อไป ในเมื่อสู้กาเลมไม่ไหว เดี๋ยวเราลองเอาไปเจอกับตัว พี ร้อยด้วยกันดีกว่า ตัวที่ผมจะเอาไปชนก็คือเอลวินนะ มาดูว่ามันจะสู้ไหวไหม พี ร้อยเจอ พี ร้อย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห มันสู้ขีปนาวุธยังไม่ไหวเลยอะเอ้ย แต่ตายอยู่นะ มันยิง มันยิงเออร์วินตายอยู่นะเนี่ย โอ้แต่สู้ป้อมไม่ไหวอะ เดี๋ยวเราพัดช่วยก่อน มันโดนป้อมตายเลยอะ โอ้โห แต่เอาจริงก็พอเล่นได้นะ ตัวนี้ ก็สำหรับตัวละคร ดาร์คฮีโร่ คิซากิ ตัวนี้นะ ผมก็ถือว่าตัวละครมันเก่งประมาณนึงเลยนะ แถมดีไซน์ก็เท่มากๆ สำหรับตัวนี้ผมให้ประมาณ ห้าเต็มสิบนะ ถ้าไม่ติดว่ามันบาง บางแบบบางมากๆเลย